มีคนสอบถามเรื่องนะพระขุนแผนเนี่ยนะวันก่อนก็มีสอบถามเข้ามาว่าอยากจะให้ผมแนะนำพระขุนแผนในการนะแขวนนะแล้วก็ถามกันมาเรื่อยที่ผมแขวนอยู่เนี่ยนะผมก็ต้องอธิบายความอยู่นะครับนะก็พระขุนแผนท่านก็ดูเอาเอาที่ชอบนะท่านชอบรุ่นไหนท่านก็เช่ารุ่นนั้นแล้วกันนะอย่างที่ผมมีนะผมมีอยู่เนี่ยนะวันก่อนผมก็ให้ดูไปแล้วนะครับนะแต่ก็ยังถามกันเข้ามาอยู่เรื่อยเพราะว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นจากที่ผมแขวนอยู่ด้วยนะ นะผมแขวนอยู่ด้วยท่านก็เลย นะท่านก็เลยถามนะเนี่ยอย่างอย่างองค์นี้เนี่ยจริงๆแล้วผม นะผมอยากจะแขวนเหมือนกันนะครับ เป็นพระขุนแผน ของวัดทางเรืออ่างทองฮะ นะนี่ฮะขุนแผนของวัดทางเรืออ่างทองอันนี้ทางพระอาจารย์ท่านจารย์นะจารย์อัคระยันให้นะครับนะองค์นี้เนื้อสวยมากเลยเนื้อสวยจริงๆดูดิ นะท่านเห็นไหม นะเนื้อขาวแต่ว่ามีมี นะมีแบบผงแบบแบบเนื้อ แหมสวยนะด้านหลังเป็นอัคระยันแก้วชิงดวง นี่ครับ นะอัคระยันแก้วชิงดวงนี่พระขุนแผนแล้วนะพระอาจารย์อนุวัฒน์เนี่ย เป็นพระที่นะท่านจารจริงๆจังๆเลยนะ นะท่านจารจริงๆจังๆเลย นะทำไมถึงบอกว่าจารจริงๆจังๆพระเนี่ยท่านถ้าเห็นตรงไหนจานได้ท่านจานหมดฮะ นะท่านจานหมดอย่างองค์นี้เนี่ยท่านจานนี่ท่านรู้ว่าผมนะจะนะจะให้ผมเนี่ยท่านจานนี่นี่ท่านดูนะสีแดงเนี่ยรอยจานอักขระนะ ด้านหน้านะครับนะด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังฮะนี่ นะด้านหลัง แล้วก็ นะขอบฮะท่านเห็นขอบไหม ที่รอยแดงๆนี่รอยจานนะขอบพระท่านก็จาน นี่รอบเลย ขอบพระก็จานรอบเลยเนี่ย เห็นไหม พระขุนแผนของพระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรืออ่างทองฮะ นี่นะด้านหลังเป็นอักขระยันแก้วชิงดวง นะ องค์นี้เลขหนึ่งหนึ่ง นะครับนี่ อันนี้ไปหากันได้นะที่วัดนะไม่รู้มีเปล่าไม่รู้แล้วก็นี่นะพระขุนแผนมหาพูดพายทองคำอันนี้ของหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุธจังหวัดระยองนะขุนแผนมหาพูดพายทองคำองค์นี้ตะกรุดทองคำ นะสีฟ้าตะกรุดทองคำ นะเป็นเนื้อผงน้ำมันเต็มสูตรนะผงน้ำมันเต็มสูตรเนี่ยนะเวลาแห้งเนี่ยนะเขาเขาจะออกเนี่ยฮะนะออกอย่างเงี้ยผิวจะออกอย่างงี้ นะก็นะก็สวยดีเหมือนกันนะสวยดีเหมือนกันนะครับนะอันนี้นะผมก็เอาไว้นะประจำนะประจำตัวผมแล้วผมไม่ได้เอาไปไว้ไหนแล้วนะผมก็เอาไว้ประจำตัวผมเนี่ยแหละนะองค์นี้แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งนะอีกองค์เนี่ยเป็นของ นะเป็นของพระขุนแผนพาย นะเจตพูดมหาโภคทรัพย์อันนี้เป็นของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลท่านเพิ่งละสังขารไปนะหลวงปู่บุตรดานะ นะเพิ่งละสังขารไปนะพอท่านละสังขารท่านเชื่อไหม นะเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้นิดหนึ่งนะพระที่พอละสังขาร เนี่ย เขาหาเนื้อผงกันนะ โอ้เขาหาเนื้อผงกันเนี่ยอย่างอย่างพระขุนแผนเนี่ยก็ถามหากันอันนี้ฝังตะกรุดทองฮะ เนี่ยฝังตะกรุดทองเนี่ยฮะ นะของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้วนะอันนี้เป็นพระขุนแผนตะกรุดทองนี่ก็ฝังด้านข้าง นะเป็นทองตะกรุดทองแท้นะ นะทองแท้นะตะกรุดนะถ้าเป็นทองเนี่ยส่วนใหญ่เขาฝังอย่างเงี้ยเป็นตะกรุดทองแท้นะ นะ คืออย่างนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องของ พระมรณภาพ แล้วก็วัตถุมงคลจะถูกถามหากันมากทีเดียวผมเคยอยู่หนังสือพิมพ์รายวัน พอพระนาเกจิมรณภาพท่านเชื่อไหม นะมีคนถามหาวัตถุมงคลโอ้โหกันน่าดูเลยนะถามบูชามีรุ่นไหนบ้างอะไรบ้างพอเกจิมรณภาพทำไมถึงเป็นอย่างนั้นท่านรู้ไหม ที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่า คนเขาไม่รู้ไง นะไม่รู้ว่ามีวัตถุมงคลรุ่นไหนบ้างอะไรบ้าง พอข่าวลงปุ๊บเขารู้เขาก็นะเขาก็บูชากัน แต่สมัยนี้พอพระมรณภาพทำไมวัตถุมงคลถึงไม่ถูกถามหา ทำไมไม่ถูกหาบูชาเพราะอะไร ก็เพราะว่าเขาหาบูชากันก่อนก่อนท่านมรณภาพแล้ว เพราะการการติดต่อบูชาเนี่ยมันง่ายกว่าสมัยเมื่อก่อนฮะ มันง่ายกว่าสมัยเมื่อก่อนอย่างสร้างออกมาปุ๊บเนี่ยเราจองกันแล้วเนี่ย นะเราจองกันแล้วเราบูชากันแล้วในขณะที่ท่านยังดำรงขันอยู่เนี่ยแต่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยคนไม่ได้จองไม่ได้บูชานะเพราะไม่รู้ข่าวสาร นะจะไปเห็นก็เห็นแต่ในหนังสือสิ่งพิมพ์ นะหนังสือพระบ้างหนังสือพิมพ์บ้างจะไปเห็นแต่ปัจจุบันนี้เราเห็นในออนไลน์ทั้งหมดอะ พอนะพอพระเกจิออกวัตถุมงคลรุ่นนู้นรุ่นนี้มาเราก็ไปเช่ากันเราก็ไปจองกัน ก็เลยเห็นว่าในปัจจุบันพอเกจิมรณภาพแล้ววัตถุมงคลไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่เหมือนสมัยเมื่อก่อน นะเมื่อก่อนพอมรณภาพโอ้โหคนถามหากันน่าดูรุ่นนั้นรุ่นนี้ นะเนี่ยนะแต่ในปัจจุบันไม่ค่อยได้เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ นั้นแต่ว่าผมให้สังเกตนะครับเพราะว่าพระในปัจจุบันเนี่ย ที่วัตถุมงคลที่ออกมาเนี่ยนะครับ เขาก็จะเลือกรุ่นเล่นนะอันอันไหนที่มีการสร้างนะสร้างนะเนื้อไหน นะพิมพ์ไหนที่มันจำนวนมันเยอะหรืออะไรยังไงเนี่ยเขาก็เขาก็เลือกที่จะเล่นบางทีเขาก็มาเล่น นะมาเล่นเนื้อผง นะเล่นอะไรที่มีจำนวนน้อยนะครับอะไรแบบนั้นนะก็ก็ดูไว้บางทีเนื้อผงบางรุ่นก็เยอะนะสร้างเยอะนะบางรุ่นก็สร้างน้อยนะ